ผมจำได้ว่าคืนนั้นผุษดีมีอาการกระวนกระวายใจและคนหวาดกลัวเธอเพียงแต่จูบผมเบาๆแล้วพาไปนั่งบนเก้าอี้นวมในห้องรับแขกบ้านหลังอันกระทัดรัดน่าอยู่ของเธอนั้นน่าอยู่จริงๆเธอเมื่อมองออกไปนอกหน้าต่างสายตาจ้องจับที่สวนเล็กๆซึ่งแสงจันทร์ส่องสว่างทำให้ผมต้องมองตามเพราะคิดว่าเธอคงเห็นอะไรบางอย่างแต่ไม่มีเลย ผมเดินเข้าไปใกล้ผุษดีดึงมือผมไปกุมไว้แล้วฉุดให้นั่งลงข้างๆก่อนพูดด้วยสีหน้าวิตกกังวลว่าเราต้องระงับการแต่งงานไว้ก่อนนะครับวงพันธ์ผมเลิกคิ้วขึ้นทำไมล่ะเพราะรณจักรนะสิเขาไม่มีอะไรเกี่ยวข้องกับเธอแล้วนี่แต่จักรไม่ยอมเข้าใจเธอกล่าวพร้อมมองไปที่หน้าต่างอีก เขาว่าเรื่องหย่านะไม่มีความหมายสำหรับเขาหรอกค่ะจักรยังมารบกวนเธออยู่อีกเหรอผุษดีพยักหน้าแต่ไม่ตอบว่าอะไรผมถามต่อเขาทำยังไงก็นิดๆหน่อยๆพอให้รำคาญค่ะผุษดีตอบพลางถอนใจนิดๆบางทีโทรศัพท์หรือไม่ก็ส่งของมาให้หรือไม่ก็บางที มายืนที่หน้าต่างนั่นน่ะเหรอผมสวนทันควันก่อนที่เธอจะจบประโยคค่ะแล้วบอกให้ฉันเปิดประตูรับ ผมหลีตามองแล้วคุณเปิดหรือเปล่าเธอส่ายหน้าไม่ค่ะแม้แต่หนเดียวไม่เคยเลยค่ะแต่เอ๊ะทำไมคุณต้องมองฉันอย่างนั้นด้วยล่ะผุษดีพูดอย่างน้อยใจผมได้แต่ฝืนยิ้มแย่ๆขอโทษทีเรื่องอะไรที่จักทำแบบนี้คือย้อนกลับมาหาคุณอีกฉันบอกคุณแล้วนะฉันไม่เคยไปยั่วยุให้เขากลับมาเลยนะผมเอื้อมมือไปโอบกอดเธอไว้อย่าทะเลาะกันดีกว่าบางทีจักอาจวางแผนให้เราหัวเสียหรือกุ้มใจเล่นก็เป็นได้ไม่รู้เขาต้องการอะไรก็ต้องการคุณคืนนะสิไม่มีวันละค่ะฉันแยกทางกับเขานานแล้วและจะไม่ยอมหันกลับไปถ้ามันมาตอนผมอยู่ด้วยอย่างนี้แล้วก็คอยดูรับรองมันจะไม่กล้ามาที่นี่อีกอย่าไปทำเขาเลยค่ะวงพันธ์ผุษดีขอร้องจากนะบอบบางทั้งร่างกายและอารมณ์ ผมคลายวงแขนจากเธอพร้อมพึมพำคนเราอยู่ด้วยกันนานๆก็อย่างนี้แหละอะไรคะการที่คุณเคยปกป้องดูแลเขามานานทำให้เกิดความเคยชินจนลืมไม่ได้นะสิฉันไม่มีอะไรกับเขาแล้วนะคะแต่อดเป็นห่วงไม่ได้ผมรู้ เมื่อตอบเธอออกไปแล้วก็อดรู้สึกเสียใจไม่ได้เพราะมันทำให้เธอมีท่าทีครุ่นคิดอยู่ครู่ใหญ่ในที่สุดก็ถอนหายใจออกมาดังเฮือกก่อนพูดว่าฉันจะไปหาอะไรคุณดื่มนะคะ ผุษดีผละเดินเข้าไปในครัวผมมองตามพร้อมกับคิดว่าผุษดีกับผมจะแต่งงานกันอยู่เดือนหน้านี้แล้วทีเดียวฉะนั้นเธอต้องลืมผัวเก่าให้ได้มันจำเป็นสำหรับผุษดีเพราะการแต่งงานประกอบด้วยคนเพียง2คนไม่ใช่3คน เมื่อผุษดียกถาดเครื่องดื่มมาวางบนโต๊ะพอผมเอื้อมมือจะหยิบแก้วเท่านั้นมีเสียงออดที่ประตูดังขึ้นเธอลุกขึ้นไปเปิดแล้วผงะกลับมาผมเห็นนายรณจักรเดินตามเข้ามาพร้อมปืนในมือเขาแล้วกวาดตามองไปทั่วห้องเมื่อเห็นถาดเครื่องดื่มวางอยู่ใกล้ตัวผมเขาก็แสยะยิ้มพลางกล่าว แม่กำลังสบายกันอยู่เชียวนะเดี๋ยวได้สนุกแน่ ผมพูดลุกขึ้นพร้อมก้าวเข้าหาแต่ปืนในมือรณจักรจ้องตรงมายังผม เข้ามาเซ่วงพันใหญ่ๆอย่างนี้ละดีนักอยากเป็นพระเอกก็เชิญเข้ามาเลย ในตารณจักรวาวโรจน์น่ากลัวผมจึงหยุดชะงักทั้งที่อยากทำอะไรลงไปสักอย่างเพราะชังน้ำหน้าเหลือเกินแต่ต้องระงับใจไว้ก่อนรณจักรหันไปทางผุสดีปิดประตูซะทูลหัวเธอทำตามนั้นก่อนพูดขึ้นไม่น่ามาที่นี่เลยรณจักรเขายักไหล่ทำไมมันก็บ้านผมเหมือนกันแต่ก่อนนะใช่ผมมองแล้วพูดต่อใช่เดี๋ยวนี้ลือไม่มีสิทธิ์แล้วงั้นเหรอรณจักรยิ้มอย่างใจเย็น หรือชอบนั่งเก้าอี้ตัวโปรดของอัวไหมเล่าก็ไม่เห็นผุสดีบอกว่าตัวไหนนี่หว่ารณจักรเหลียวมองไปรอบห้องแล้วหันไปถามผุสดี เธอมันไปไว้ไหนฉันขายไปแล้วกล้องยาเส้นผุสดีถอนใจเฮือกใหญ่แล้วมีสีหน้าเบื่อหน่าย คุณไปซะดีกว่าผมถามว่ากล้องไปไหนรณจักรตะคอก ให้คนอื่นไปแล้วใครเอาไปสูบคนทำสวนแล้วเสื้อผ้าที่ผมทิ้งไว้เล่า ห่อเก็บไว้ในห้องใต้บันไดแล้วฉันก็ส่งทางพัสดุไปรษณีย์ไปให้แล้วแต่รู้แล้วผมแกล้งไม่รับปล่อยให้เขาส่งกลับคืนมาก็น่าจะรับไปซะให้หมดเรื่องหมดราวเรื่องอะไรรณจักรเถียงหน้าด้านๆของมันควรจะอยู่กับเธอที่นี่เหมือนตัวผมที่ตั้งใจจะกลับมาหาตลอดเวลา ผุสดีทิ้งตัวลงนั่งบนเก้าอี้อย่างหมดแรงพลางหันมาทางผม ทำยังไงดีครับวงพันเขายืนถือปืนอย่างนี้ตลอดไปไม่ได้หรอกนะอัวก็ไม่ได้ตั้งใจจะทำอย่างนั้นหรอกนะรณจักรสอดงั้นลือกลับไปซะไม่เอาถ้างั้นคงคิดจะยิงแน่ละแล้วลือจะได้อะไรวะผุสดีนะสิหรือเสียเธอไปนานแล้วอย่าลืมอัวไม่มีวันยอมผุสดีต้องเป็นของอัวตลอดไป ผมก้าวเข้าไปหาแต่รณจักรง้างนกปืนดังแกรกทำให้ต้องหยุดชะงัก ไม่ต้องเร่งร้อนนะวงพันเขาพูดด้วยน้ำเสียงเยาะเย้ยหมดสนุกไปเลยไม่รู้หรอกเหรอหรือไปดีกว่านะผมทำใจดีสู้เสือเอาไว้ให้อัวเล่นจบซะก่อนตอนนี้ขอให้ลืมมองผุสดีเต็มตา ไม่มีทางเลือกผมต้องทำตามขณะรณจักรกล่าวต่อไป เห็นไหมเธอสวยขนาดไหนผู้หญิงที่ลือปรารถนามาตลอดชีวิตเศร้าไหมวะที่รู้ว่าไม่มีหวังได้เธอมาเป็นของลืออีกแล้วผุสดีมองวงพันไส้เต็มตาสิ เธอเงยหน้าขึ้นสบตาผมแน่นิ่งโดยมีเสียงของรณจักรกล่าวต่อหน้ามันหล่อนะท่าทางมัน smart เธอชอบไม่ใช่เหรอผุสดี เสียงสะอื้นดังมาจากผุสดีขณะที่รณจักรกล่าวต่อไปด้วยเสียงที่ดังกว่าเดิม บอกหน่อยสิเธอรักมันแค่ไหน รณจักรให้ผมพูดแทนดีกว่ารณจักรลดเสียงลงเป็นปกติ เธอรักมันเธอต้องการมันแต่เธอไม่มีวันได้มันไอ้วงพันเพราะผมยังอยู่ทั้งคนและจะอยู่ตลอดไปเธอจะไม่มีวันลืมนาทีนี้ไม่ลืมว่าเพื่อที่จะได้มันเธอจึงต้องทำลายผมทุกครั้งที่มันแตะต้องตัวเธอหรือทุกคราวที่เธอได้ยินเสียงมันเธอต้องนึกได้เอาละทีนี้หันมองผมให้เต็มตาสิผุสดี เธอหันไปมองรณจักรเขาจ้องเข้าไปในดวงตาเธอแล้วหัวเราะลั่น ผมปราดถึงตัวผุสดีประคองเธอไว้ไม่ให้ล้มกลิ้งลงจากเก้าอี้ถ้อยคำที่ออกจากปากเธอนั้นสั่นเครือ เขาตายแล้วใช่โธ่รณจักรต้องการฉันตลอดเวลาเรื่องมันจบลงแล้วฉันช่วยอะไรเขาไม่ได้อีกแล้ว ผมสั่นหัวอย่างละอาขณะเธอคร่ำครวญต่อเวลาเขาต้องการความช่วยเหลือเขาต้องคิดถึงฉันโธ่แล้วต่อไปนี้เขาจะหันไปพึ่งใครจากตายแล้วนี่นาคำพูดของผมดูเหมือนจะทำให้เธอรู้สึกตัวและมีทีท่าโล่งใจดวงตาเป็นประกายฉายแสงแห่งความสุขขึ้นมาทันทีและตอนนี้เองเป็นครั้งแรกที่ผมชักชอบน้ำหน้าพร้อมขอบใจรณจักรขึ้นมาตะหงิดตะหงิดทีเดียว